ไม่ไหว มา นะครับ ดูต่อ โว้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดนะครับทุกคน ก็ได้ไก่มาที่เรียบร้อย นี่ ก็กำลังจะกลับแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ ไม่ต้องให้เดาหรอก เพราะว่าชื่อคลิปก็บอกนะครับทุกคน ก็ไป เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยครับทุกคน ไปเลย สวัสดีครับทุกคน ผมฟรุ้ง ปวนกันนะครับ ผมดีใจมากๆนะครับที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาชิมไอ้นี่ครับทุกคน นี่ <laughs> ซอสซัมยังครับทุกคน ซอสเผ็ดเกาหลีสูตรเผ็ดมากนะครับ มันจะมีอีกสีหนึ่งนะครับทุกคน เป็นสีดำนะ ไอ้อันนั้นมันจะเขียนว่าเผ็ดเฉยๆครับ แต่สีแดงมันจะเขียนว่าซอสสไตล์เกาหลีสูตรเผ็ดมากครับทุกคน ก็เลยซื้อไอ้เผ็ดมากมาลองนะครับ ก็กินคู่กับไก่ครับทุกคน เอาคลุกกับไก่เนาะ ก็ซื้อตลาดนัดมา 4 ชิ้นครับทุกคน <laughs> เครื่องดับเผ็ดของผมก็จะมี 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยครับทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะพอดับเผ็ดได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับทุกคน เดี๋ยว แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ทุกคน ก็อย่างน้อยๆก็กดไลค์ให้ผมก็พอครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคน
โอเค
มาครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมไอ้นี่กันครับทุกคน ไอ้ซัมยังเนี่ยครับทุกคน แต่ว่าไอ้ตอนเป็นมาม่าผมเคยกินแล้วครับ ไอ้ตัวนี้นะ
ตอนเป็นมาม่าครับทุกคน
<laughs> ตอนเป็นมาม่าก็ผมเคยกินกับแฟนแล้วนะครับ ไอ้อะไรมันลอง เขาเรียกมาม่าอะไรครับทุกคน
มาม่าเผ็ดเกาหลี
เออ มาม่าไก่ มาม่าไก่เผ็ดเกาหลีอะครับทุกคน ก็ดูคลิปนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาย้อนดูนะครับทุกคน ไป เดี๋ยวเรามาลองชิมกันครับทุกคน จะเผ็ดหรือเปล่า <laughs> มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เอาไก่ทอดนี่แหละ <laughs> เอา เดี๋ยว ไอตัวซอสนี่นะครับทุกคน ไอตัวสีแดงเนี่ย ผมไปดูที่แมคโครแล้วนะครับ มันไม่มีครับ ผมเลยไปดูที่ไออะไรนะ ริมปิงครับทุกคน มีครับทุกคน ริมปิง ริมปิง มันน่าจะเป็นสาขาของเชียงใหม่เนาะ ใช่ไหม
แบรนด์ของ
เออ น่าจะเป็นแบรนด์ของเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นผมไม่รู้นะว่ามีหรือเปล่านะครับทุกคน ก็ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคน แต่ว่าเชียงใหม่ไปซื้อที่ริมปิงนะครับทุกคน นี่
โอเค
มา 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 เออ ขวดละ 99 นะครับทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาลดราคานะครับ ก็เลยซื้อมา <laughs> 99 บาท มาครับ มา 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 เดี๋ยวแกะก่อน โอ้ โอ้ โห ขิวมากเลยครับทุกคนขิวขิว ขิวมากเลยครับทุกคน โอ้โคตรแดงอ่ะครับทุกคนดูนี่ดิ โคตรแดงเลย อันนี้ยังไม่ได้ทานะครับทุกคนยังไม่ได้ทาลงบนไก่นะครับโคตรแดงอ่ะ <laughs> เอาละครับทุกคนจะเทแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โห ข้นมากๆเลยครับทุกคนโคตรแดงอ่ะโอ้ โคตรแดงเลยครับทุกคน โอ้ <laughs> ตาย แสบคอแน่นอน เอาให้มันแดงๆครับทุกคน โอ้ย ยืยๆเลยครับทุกคน ดูดิดูดิ มันข้นๆเลยนะครับทุกคนอย่างข้นเลยเนี่ย มาครับทุกคน เสียวอ่ะ อ๋อ เอาแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม ยังครับยัง โอ้มาแล้วมาแล้ว เผ็ดนะครับทุกคน เผ็ดแต่ว่าอร่อยครับทุกคน อ๋อ โอ้ เฮียเลย เผ็ดนะครับเผ็ดแต่ว่าอร่อยครับทุกคน อีกคำหนึ่งครับทุกคน อร่อยครับทุกคนอร่อย แต่ว่ามันเผ็ด มา มาครับดูต่อ โอ้ ดูครับ โอเคน้ำส้มนะครับทุกคน ไม่ไหวแล้วเผ็ดเผ็ดอ่ะ มาอีกนิดนึง มาครับทุกคน อร่อยครับ อร่อยมากๆเลย แต่ว่ามันเผ็ด อร่อยนะ ทุกคนลองไปชิมดูครับ อร่อยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาอีกอันนึง มันเผ็ดแต่ว่ามันอร่อยนี่สิ เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน <laughs> มาครับทุกคน จะเทแล้วนะ นี่ แต่เดี๋ยว ผมว่า นั่นไง <laughs> ฝาเขามีให้บีบครับทุกคน ผมเล่นเทเลยนี่สิ ก็เอาเทเอาดีกว่าเนาะ ว่าก็ไม่ใช้แล้วฝาเนี้ย ก็ไว้ มาเทเลยครับทุกคน หนึ่ง สอง ทำปาราดัมปามปาม ปามปามปาม ว้าว อันเก่ายังเผ็ดยังไม่หายดีเลย อันใหม่มาอีกละ มา ว้าว โอ้ เบบี้ อาย <laughs> คนเสียงนี่เป็นการแสดง อย่าลอกเลียนแบบนะ <laughs> เดี๋ยวพ่อแม่ตี โห โคตรแดงเลย หนึ่ง สอง ลุยครับ เผ็ด <laughs> เดี๋ยว ทำใจแป๊บนึง ทำใจแป๊บนึง เหมือนเอาตัวเองมาฆ่ายังไงไม่รู้ หนึ่ง สอง สาม มา ผมเริ่มที่เผ็ดจริงครับทุกคน เอาละ เลย ลุยครับ แสบคอเลยครับทุกคน โอ้ จริงนะ ไม่ไหว แบบ มา นม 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 ไอ้เหี้ย นมก็ไม่เย็น เออ เขายังชั่วครับทุกคน ยังชั่ว โอ้ น้ำมูกจะไหลครับทุกคน หนึ่ง โอ้ มันยังเผ็ดไม่หายเลย เนี่ย เอาละครับทุกคน ไม่หมดนะครับ เหลืออีกนิดนึง อยากจะกินให้หมดแหละ แต่มันเผ็ด มันร้อนมากเลยครับทุกคน แต่มันอร่อยนะ เอาละครับทุกคน ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไป พูดช้าๆ ไม่ได้ครับ มันร้อนปาก เอาละครับทุกคน ผมฟุ้งปวนกันไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้ว